อย่าลืมนะครับ อยากหน้าใสไร้สิวแบบเรานะครับ ต้องไปซื้อกันนะครับ กับคอลลาแอค by ดรเอวี่มาทานกันเม็ดเดียวลดสิวทั้งตัว
เป็นวิตามินลดสิวนะคะ ที่เขาคัดสารสกัดจากหลายประเทศมากๆนะคะ มากกว่า 10 ชนิดค่ะ
ช่วยลดสิวนะครับ ลดเลือนรอยสิวป้องกันการเกิดสิวใหม่ มีอะไรจ้าคนสวย
ซึ่งตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของ zinc นะคะ แล้วก็ Actisafe หน้าที่รู้ไหมทำอะไร
ก็ช่วยควบคุมความมันไงลดการเกิดสิว
ถูกต้อง
ย้ำว่าเป็นวิตามินนะนี่ผมย้ำเลยนะครับ ว่าเป็นวิตามินนะครับ ไม่ใช่ยา
ถูกต้อง
ไม่ต้องกลัว side effect แต่อย่างใดนะครับ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัย เพราะว่าเป็นสูตรของใครจ๊ะ
หมอพึ่งนั่นเองค่ะ หมอพึ่งอวิกานะคะ
หมอพึ่งอวิกาคลินิกนะครับ ประสบการณ์ในวงการผิวพรรณนะครับ แล้วก็ความงามของหมอพึ่งเนี่ย 15 ปี 1 ขวด 30 เม็ดนะครับ ทานวันละ 1 เม็ด ราคาปกติ 1,200 บาทต่อ 1 ขวด
แต่
แต่ FC ขาหื่นยังไง
FC ขาหื่นนะคะ นี่ 1 ขวด 690 บาทเท่านั้น 2 ขวด 1,200 บาท แปลว่าลดไปถึง 50%
เฉลี่ยเหลือขวดละ 600 บาทเท่านั้นเองนะครับ FC ครับ
ต่อ
สั่งเลยนะครับที่ไหนครับคุณก้อย
ดรเอวีนะคะ @ดรเอวี dr.awie
ไปสั่งกันเลยนะครับ รวมถึง Facebook ขึ้นให้ IG ขึ้นให้นะครับ ไปสั่งนะครับ โปรโมชั่นนี้
คุ้มมาก เอางี้
1,200 บาทนะครับ ได้ 2 ขวดถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น FC ขาหื่นไปสั่งกันเล
ไปจ้า
ย